ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับเจนนะคะบริษัทโตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีนะคะ สาขานาจอมเทียนค่ะ วันนี้เจนก็มีอะไรดีๆนะคะ จะมานำเสนอ ให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังนี่เลยค่ะ AllNew Ativ 2022 เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่านางมีอะไรดีทำไมยอดจองนางเยอะขนาดนี้ รอรถ 6 เดือนจริงหรือเปล่า อ๋อไม่จริงค่ะ 8 เดือน <laughs> หยอก เป็นไงคะทุกคนเมื่อกี้นะคะก็เห็นภายนอกไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในรถค่ะ ตอนนี้ดูสิเห็นหนังเบาะหนังสีแดงไหมคะ อันนี้หนังแท้นะคะ เป็นหนังแท้จากโรงงานแล้วก็เป็นเกรดรุ่นเดียวค่ะ ถ้าลูกค้านะคะอยากได้นะ เป็นเบาะหนังแท้ก็จะต้องซื้อเป็นในส่วนของตัวท็อปสุดของเราค่ะ แต่ว่าราคาถูกมากเลยนะ ยังไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะ ดูภายในนะคะ ความกว้างของนางคือนางกว้างมาก คนตัวใหญ่คือนั่งสบายขนาดเจนเนี่ยตัวนิดเดียวอะให้ดู อันนี้คือยังเลื่อนไม่สุด ปรัวปะคะปรัวปรัว มาดูค่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากดีไซน์ที่มันกว้างขวาง มาพร้อมกับเบาะหนังแท้แล้วอะดูหน้าจอค่ะลูกค้า หน้าจอนางคือใหญ่อลังการงานสร้างค่ะ นี่คือหน้าจอนะคะ ขนาด 9 นิ้วนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ลูกเล่นนางก็เยอะแยะมากมายก่ายกองนี่ละลาค่ะ ดูค่ะ นางนะคะรองรับทั้ง Android Auto ค่ะ Apple CarPlay ค่ะ ในส่วนของตัวข้อมูลรถยนต์นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ นี่ อุณหภูมิภายนอกจ้า อุณหภูมิน้ำจ้า แรงดันไฟฟ้าจ้า นางมีบอกครบหมดทุกสิ่งอย่าง ดูเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย โอ้ นอกจากนะคะ ในส่วนของตัว หน้าจอที่ขนาดใหญ่ 9 นิ้วแล้วเนี่ย นางก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันจ้ะ นี่กดตรงนี้ ฟึ่ม เนี่ย กล้องชาร์จเวอร์วังมากแม่ ปัวปะล่ะ
ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ RCTA นะคะ ระบบช่วยเตือนเวลารถผ่านมาด้านหลัง ซ้าย ขวา จะส่งสัญญาณเตือนค่ะ
ทีนี้ นอกจาก จะมีกล้องรอบคันแล้วใช่ปะ นางก็ให้ลำโพงค่ะ พิโอเนียค่ะ ให้มาถึง 6 จุดกันเลยทีเดียว เสียงนางดีมาก
หน้าจอขนาด 9 นิ้ว เครื่องเสียง Pioneer มาพร้อมกับ 6 ลำโพง
นี่นะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ ตอนนี้เพียงแค่เสียบสายเท่านั้นเองค่ะ ง่ายดายมาก เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อได้เลย ในส่วนของตัวหน้าจอ MID นะคะ ก็จะมีการตั้งค่าที่หน้าปัดเนาะ ตัวนี้นะคะมีการตั้งค่าความสว่างหน้าจอวันที่เวลาการออกแบบการตั้งค่าหน้าจอนะคะ ก็คือ control ได้จากในส่วนของตัวพวงมาลัย เนาะ เนี่ยค่ะ มีสัญญาณเตือน มีตั้งค่ารถยนต์ ง่ายมากค่ะลูกค้า เนี่ย เปิด on อยู่นะคะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัย ตัวล็อกประตูนะคะ ลูกค้าเซตค่าได้ค่ะ ล็อกตามความเร็ว ล็อกเมื่อเปลี่ยนเกียร์ ล็อกเมื่อประตู แบบ คือเราสามารถเซตได้ตามที่เราสะดวก ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเราก็สามารถเซตค่าได้เหมือนกันไฟเลี้ยวไฟแสงต้อนรับนะคะ ได้หมดทุกอันเลยลูกค้า การบำรุงรักษาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ยังอยู่บนหน้าจอได้เลยนี่ ไหม ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Stop Start System ค่ะ ขึ้นจำนวนครั้งที่เราใช้ไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยมันจะแบบ หุยมันจะเสียเร็วไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ตัวรถหนึ่งคันเนี่ย การทำงานของ Stop Start System เนี่ย คือทำงานได้ 300,000 กว่าครั้งค่ะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีความกังวลใดๆที่ต้องกังวลเด็ดขาดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตค่า Cruise Control เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานยังไงนะคะ เรามาดูได้นะคะ ว่าอยากจะทำอะไรแบบไหนเนาะ วิธีการเซตค่า Cruise Control เดี๋ยวเจนจะไปแจ้งในระบบเนาะว่าทำงานยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ All Speed Cruise Control ระบบการตรวจจับความเร็วจากรถคันหน้า ความเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor สัญญาณการเตือน 2 รูปแบบพร้อมเสียงเตือน 1 LED ติดค้าง 2 LED กระพริบที่กระจกมองข้าง เพื่อความปลอดภัย
อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เจนรู้สึกว่าเจนชอบมาก ไม่มีคันไหนทำได้ ดูนี้ค่ะ กระจกแต่งหน้าแบบอลังการงานสร้างมากค่ะแม่ ดูสิ ก็ส่องเต็มๆกระจกไปเลยสิคะ สวยปะล่ะ ดูนะคะ ด้านหลังใครบอกว่ามันไม่กว้าง มันกว้างมากแม่ นอกจากมันจะกว้างแบบนอนได้แล้วอะค่ะ มันก็ยังมาพร้อมกับ แอร์ด้านหลัง คืออะไรจะร้อนล่ะ ไม่มีร้อนละค่ะทีเนี้ยแอร์หลังไม่พอจ้ะใส่ใจรายละเอียดของผู้โดยสารทุกมิติ ก็คือมาพร้อมกับช่องต่อ USB นะคะ อีก 2 ช่อง คือเสียบชาร์จแบตได้อะมา 5 คนก็ชาร์จได้ 5 คน แล้วดูที่วางแก้วนะคะ โอ้โห อลังการขนาดนี้แม่ ไปกี่คนน่ะ มีกี่แก้วอะวางได้หมดเลยอะ ปังว่าปังไม่ไหวแล้ว เป็นไงล่ะ แจ๋ว นี่นะคะ เราก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ตอนนี้นะคะเจ๊ก็จะพามาดูนะคะ ว่าด้านท้ายของ ATIV เนี่ย มันกว้างมันใหญ่ เหมือนที่คนอื่นๆเนี่ยเขาพูดกันจริงไหม ดูสิ มาดูค่ะ นอกจากนางจะฟ้างจะใหญ่ ออปชั่นนางก็สูง เหมาะสำหรับผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆอย่างแฟนอะ ดูนี่นะคะ ฟึ่มตัวนี้นะคะใช้งานยังไง เวลาที่ลูกค้ามีของมีค่านะคะ ลูกค้าเอาวางไว้ด้านใน วางไว้ด้านในนะในนี้ นางกว้างลึกมาก ตัวเจนไปนอนได้3 คนนะ แล้วลูกค้านะคะ ก็ไปเกี่ยวค่ะ ไปเกี่ยวไว้2ฝั่งเลย นี่ เกี่ยวไว้เสร็จแล้ว ก็วางของมีค่าไว้ด้านใน นอกจากนั้นเราที่มีรองเท้ามากมายก่ายกองระเนระนาดนะคะ เราก็เปิดตรงนี้เลยค่ะ เอารองเท้าใส่ไปในกล่อง ออปชั่นนางให้มาแบบ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะจ๊ะทำเป็นแบรนด์ เป็นไงกว้างบา เดี๋ยวปิดท้ายให้ดูสวยไหม ดู นางไล่เส้นแสงฟงแสงไฟอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไง ปลัวปะล่ะ
เรามีการทดสอบสมรรถนะของรถและเครื่องยนต์นะคะ ในการขึ้นทางลาดชันและทางโค้ง เรานะคะนำ AllNew Ativ ไปทดสอบที่ดอยอ่างขางค่ะ ผ่านโค้งผ่านทางลาดชันนะคะ หลายร้อยโค้งก็สามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดี เพิ่มความมั่นใจนะคะในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นมุมโค้งหักศอกนะคะ หรือการขึ้นเนิน ATIV ทำได้ดีมากๆกันเลยทีเดียว เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ ในการออกตัวหรือความชันนะคะ ที่ 15 องศา ATIV ก็สามารถทำได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่านางตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวมีความคล่องตัวช่วงล่างนุ่มกว่าเบรกได้มั่นใจและปลอดภัยมากกว่าจริงๆนะคะ ตัวนี้ ยอมรับเลยว่าที่สุดของที่สุด ในรถ segment เดียวกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้รู้ให้เห็นว่าออปชันของเราเนี่ยมีดียังไงทำไมยอดจองมันถึงอลังการมากมายขนาดนี้ กับรถราคาแค่นี้และออปชันขนาดนี้นะคะ และเจนก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าลูกค้านะคะ จะติดตามคลิปต่อไปของเจนอีก วันนี้ยังไงเจนขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมเจน แล้วไว้เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย